ผมวันนี้ผมก็เจอเต่านะครับผมตอนกลางคืนตอนดึกมากเลยนะครับผม นะวันนี้ผมก็โอ้ยเต่าตัวเท่าบักแอกเลยนะครับผมวันนี้คุณโมบอกว่าห้ามซูมหน้านะครับผมบอกว่าให้
อยาก
คุณโมบอกว่าให้100 ซับก่อนเดี๋ยวค่อยเปิด
เออ100 sub เดี๋ยวทุกคนซูมหน้าได้เลย
ดูสิทุกคนโอ้โห
100 sub ทุกคนมาแบบซูมหน้าบูบูอย่างนี้ได้เลย
นี่ครับผมโหเต่าโอ้โหตัวเท่าบักเอกแม่ผมก็ จับมาจากนอกบ้านตรงนี้นะครับผมแต่ผมไม่ให้ดูป้ายทะเบียนหรอกนะ กลัวคนมารบกวน
เฮ้ยเขาไม่รู้หรอกบ้านเราอยู่ไหน
ไม่โดนหรอก
แต่ก็เซ็นเซอร์ป้ายทะเบียนไว้ก่อน คือแบบ
ไม่เราไม่ออกไปด้านนอกเพราะว่ายุงมันเยอะ นะครับท่านผู้ชมนะหมาผมก็ไม่ใช่หมาคุณนางวานก็อยู่ตรงนี้นะครับผมนะหมาคุณนางวาน
รางวัล
โอ้ยนางวาน
ขอหวยเอาไม่ใช่ไม่ใช่
วันนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับผมไป
แม่เดี๋ยวส่งรูปเต่ามาให้วอหน่อยนะ
แล้วค่อย
วอไปทำคลิป
มา เจอคลิปหน้านะครับผมคลิปเต่ามา2 คลิปละโอ้ย วันนี้เต่าดุกดิกดุกดิกแต่มันไม่ขยับเลยทุกคนเห็นหน้าบ้านเนี่ยโอ้โห ยกหนักมากเลยนะครับ10 กิโลกรัมเลยวันนี้ก็ขอบ๊ายบายกันนะครับผม